Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับ เรามาดูในเรื่องของโครโมโซมกันนะครับในวันนี้ คำว่าโครโมโซมนั้นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะนะครับ ที่เป็นเส้นใยเล็กๆ ซึ่งมีโปรตีนอยู่ในนิวเคลียสนะฮะไอโครโมโซมนั้นก็คือลักษณะของเส้นใยเล็กๆนะครับเป็นไฟเบอร์เป็นเส้นใยเล็กๆนะครับที่มีโปรตีนอยู่ในนิวเคลียสนะฮะที่มีโปรตีนอยู่ในนิวเคลียสนะครับนี่คือคำว่าลักษณะของโครโมโซม รูปร่างนั้นจะเหมือนกันอยู่กันเป็นคู่ๆนะครับ รูปร่างเหมือนกัน รูปร่างนั้นเหมือนกันอยู่กันเป็นคู่ๆอยู่กันเป็นคู่ๆนะครับนี่ฮะนี่คือนิยามของไอ้เจ้าโครโมโซม ซึ่งแต่ละคู่นั้นเราจะมีชื่อเรียกนะครับ แต่ละคู่นั้นเราจะเรียกว่าขอทับศัพท์นะฮะ homologous นะ homologous นะครับ homologous แล้วก็โครโมโซม โครโมโซมนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของโครโมโซมนั่นเองนะลักษณะของไอ้เจ้าโครโมโซมนั่นเองก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ก็คือตัวโครโมโซมจะให้ดูรูปสักนิดหนึ่งนะครับนี่ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะฮะจะอยู่กันเป็นคู่ๆเป็นเส้นใยนะครับก็จะเป็น homologous โครโมโซมลักษณะนี้นะคู่ๆอย่างนี้นะครับเอาละนี่ก็ต้องจำนิยามก่อนนะครับว่าโครโมโซมนั้นก็หมายถึงลักษณะที่เป็นเส้นใยเล็กๆซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีนอยู่ภายในนิวเคลียสครับมีรูปร่างเหมือนกันเป็นคู่ๆแต่ละคู่นั้นเรียกว่า homologous chromosome นะครับ ซึ่งในแต่ละโครโมโซมนั้นเนี่ยก็จะมียีนควบคุมลักษณะต่างๆซึ่งก็จะประกอบไปด้วยลักษณะดังนี้นะครับก็คือยีนที่มาจากพ่อกับยีนที่มาจากแม่นะครับก็จะเป็นลักษณะที่ควบคุมเช่นควบคุมลักษณะของผมสีดำควบคุมลักษณะของผมสีบลอนด์นะครับนะฮะก็จะติดมาในโครโมโซม1คู่ นะครับ นี่ฮะก็จะมียีนที่ได้มาด้วยได้ยีนมาจากพ่อจากแม่คู่หนึ่งนะครับมารวมกัน นะฮะ นี่คือลักษณะของเส้นที่เป็นโครโมโซมซึ่งประกอบไปอยู่ภายในนิวเคลียสนั่นเอง นะครับประกอบอยู่ภายในนิวเคลียสในลักษณะของโครโมโซมอันนี้นะครับซึ่งรูปร่างนี่ก็จะให้ดูก็เป็นเส้นใยอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของเส้นใยลักษณะนี้ นะเป็นเส้นใย นะฮะติดกันตรงกลางนะครับเรียกว่าเซนโทรเมียร์ นะนี่เซนโทรเมียร์ก็จะเป็นเส้นใยอย่างนี้นะครับลักษณะก็เป็นใยก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโครโมโซมนั่นเองก็เห็นรูปร่างหน้าตาแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือเมื่อมีการแบ่งเซลล์นั้นลักษณะมันเกิดอย่างไรนะครับลักษณะเมื่อมีการแบ่งเซลล์นั้นเนี่ย นะครับเขาทำกันอย่างไรนะ นี่ นะครับเมื่อโครโมโซมนั้นมีการแบ่งตัวเกิดขึ้น นะครับ การแตกตัวหรือมีการแบ่งตัวเกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ก็มาดูนะครับเราก็มาดูกัน เมื่อมีการแบ่งเซลล์นั้นเนี่ย นะครับโครโมโซมแต่ละแท่งนั้นก็จะมีประกอบไปด้วยโครมาติด2โครมาติดที่เหมือนกันนะครับนี่คือโครมาติดอย่างนี้ ไอ้เจ้า2โครมาติดที่เหมือนกันนั้นซึ่งเกิดจากการที่โครโมโซมจำลองตัวเองขึ้นมา โดยส่วนตรงกลางนั้นเนี่ยมันจะติดกันเรียกว่าเซนโทรเมียร์ นะครับประกอบด้วย ติดกันอยู่ตรงกลางนี้เรียกว่าเซนโทรเมียร์ นะฮะ นี่ครับ และโครโมโซมประกอบด้วยโมเลกุลของ DNA นะครับในตัวโครโมโซมนั้นเนี่ยนะฮะนี่ครับก็จะประกอบด้วยโมเลกุลของ DNA ซึ่งจะขดจับตัวกับโปรตีน พอมันแบ่งตัวเกิดขึ้นก็จะทำให้มี DNA เกิดขึ้นเป็น2เท่านะครับ เอาละเราก็มาสรุปเมื่อมีการแบ่งเซลล์สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นอย่างไรนี่ก็บอกว่าโครโมโซมนั้น นะครับแต่ละแท่งนั้นนะ โครโมโซมแต่ละแท่ง จะประกอบด้วยโครมาติดนะจะประกอบด้วย ตัวที่เรียกว่าโครมาติด นะครับ สองโครมาติด นะสองอันก็แล้วกันประกอบด้วยโครมาติด2อัน ซึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยโครโมโซมแต่ละแท่งนั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโครมาทิด2อันอันนี้ก็จำไว้ ซึ่งไอ้เจ้าโครมาทิด2อันนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากนะซึ่งมีลักษณะที่เหมือนกันเลยนะครับ ทำไมมันเหมือนกันล่ะก็เพราะว่า มันจำลองตัวเองขึ้นมานะเพราะว่าเกิดจากการที่มันจำลองตัวมันเองขึ้นมา ให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีส่วนที่ติดกันอยู่ตรงกลางนะครับเรียกว่าเซนโทรเมียร์ มีส่วนที่ติดกันอยู่ตรงกลางนะครับที่ติดกันตรงกลาง เรียกตรงนี้ก็ขอทับศัพท์นะครับว่าเซนโทรเมียร์ center นะครับเซนโทรเมียร์ นี่ครับส่วนที่ติดกันตรงกลางนั้นเราจะเรียกว่าเซนโทรเมียร์ นะฮะนี่ก็คือรูปร่างตัวนี้ นะครับส่วนที่ติดกันตรงกลางนั้นจะเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะครับก็มาดูภาพ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นเซลล์ที่ติดกันอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับเรียกว่า sister chromatid นะคู่นี้เป็น sister chromatid ก็คือเกิดจากการจำลองตัวเองหน้าตาที่เหมือนกันทีเดียว นะครับ นะนี่เป็นโครโมโซมอันแรกนี่เป็นสายโครโมโซมนะเป็นสายอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นเส้นใยเป็นคู่โครโมโซมนะครับทีนี้เพื่อเกิดการแบ่งตัวเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่สองสายลักษณะนี้อยู่ภายในนิวเคลียส นะฮะสองสายนี้อยู่ภายในนิวเคลียสนะครับ โดยแต่ละคู่นั้นเนี่ยก็จะมีโครมาทิดอยู่2อัน ที่เหมือนกันซึ่งเกิดจากโครโมโซมจำลองตัวเองขึ้นมา ไอ้ส่วนที่ติดกันอยู่ตรงกลางนั้นเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะครับส่วนที่ติดกันอยู่ตรงกลางนั้นเรียกว่าเซนโทรเมียร์ นี่ก็เรียกว่า sister chromatid นะครับ หลังจากนั้นก็จะแบ่งนะฮะก็จะแบ่งเซลล์ออกมานะก็จะแบ่งแยกเซลล์ออกมานะครับเขาก็จะแยกแบ่งเซลล์ออกมาตามรูปนี้ นะครับ นะก็จะแยกออกมาเป็น2คู่ นะฮะ นี่ก็คือ homologous chromosome separate ก็คือแยกออกมาเป็นแต่ละชิ้น นะครับแล้วก็ sister chromatid ก็จะแยกกันอีกนะครับนี่ก็คือลักษณะของการแบ่งเซลล์แบ่งตัวนะครับแบบนี้คือกระบวนการที่ยกตัวอย่างเรียกว่า meiosis นะครับการแยกตัวแบบ meiosis นะฮะนี่ครับการแยกตัวแบบ meiosis นะฮะนี่ก็